คืนสาป
อาถรรพ์อุทยานประวัติศาสตร์ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นกับผม ถึงแม้มันจะผ่านมาหลายสิบปีแล้วก็ตาม มันยังคงทำให้ผมและครอบครัวต้องหวาดหวั่น และจดจำไปอีกนาน สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์ เป็นคนกรุงเทพ ได้มาทำงานอยู่ที่จังหวัดแห่งหนึ่ง ทางภาคเหนือของประเทศไทย จนกระทั่งผมได้มีครอบครัวอยู่ที่นี่ ครั้งหนึ่ง ผมได้มาเช่าบ้านอยู่ในอุทยานประวัติศาสตร์ หมู่บ้านนี้มีผู้คนอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ช่วงแรกๆที่เข้ามาอยู่ มีอยู่คืนหนึ่ง ผมได้นอนฝันไปว่า ผมเห็นผู้ชายแต่งตัวเป็นนักรบโบราณ ยืนอยู่กันเต็มภายในหมู่บ้าน ที่ผมกับครอบครัวอาศัยอยู่ และบ้านเช่าที่ผมอยู่ มันติดอยู่กับคูเมืองพอดี เป็นคูน้ำ ในฝัน ผมเห็นที่ในคู พูดแล้วทำให้ผมขนลุก ผมเห็นคนเป็นร้อยๆ ชูมือขึ้นมาจากในน้ำ ลักษณะเหมือนขอความช่วยเหลือ ส่งเสียงโหยหวนออกมา ในใจ ผมคิดว่านี่ไม่ใช่คนธรรมดาละ เพราะมันเหมือนอยู่กับคูน้ำที่มันลึก เนื้อตัวของผู้คนเหล่านั้นมอมแมม เปื้อนไปด้วยโคลนและคราบเลือด ทุกคนร้องออกมาทำท่าตะเกียกตะกาย บางคนก็ชูมือยกโบกไปโบกมาทำให้รู้สึกน่ากลัวมาก ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชาย มันก็ทำให้ผมหวาดหวั่นอยู่เหมือนกัน จนกระทั่งสะดุ้งตื่น เรื่องที่ผมฝันนี้ ผมไม่กล้าไปบอกให้ใครฟัง แม้ภรรยาของผมเอง กลัวเธอจะกลัว เพราะเพิ่งมาเช่าบ้านหลังนี้อยู่ไม่นาน วันหนึ่ง หลังจากที่ผมได้กลับมาจากทำงาน ก็เห็นภรรยากำลังนั่งกินข้าวอยู่กับลูกอยู่ ผมก็รู้สึกเห็นเงาดำๆยืนกันเป็นกลุ่ม ยืนอยู่ที่ข้างบ้าน เยื้องกับคูหลังบ้าน เวลานั้น ก็เป็นเวลาเกือบสองทุ่ม ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เข้าใจว่า คงเป็นเพื่อนบ้านแถวนี้ ตกดึกในคืนวันนั้น ขณะที่ผมและครอบครัวกำลังนอนหลับ ผมก็ต้องสะดุ้งตกใจตื่น เพราะภรรยาของผม ได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาลั่นบ้าน ผมรีบลุกเดินไปเปิดไฟ ก็เห็นภรรยาของผม เธอนอนหลับตา ส่งเสียงกรีดร้อง ลูกของผมที่นอนอยู่ข้างๆ ก็ตกใจตื่น ผมรีบเดินไปปลุกภรรยาผมให้ตื่นทันที ผมรู้ได้เลยว่า เธอกำลังฝันร้าย พอเธอรู้สึกตัว สีหน้าของเธอมีอาการตกใจและหวาดกลัว ผมและลูกก็พยายามปลอบเธอให้หายอาการตกใจ แล้วก็ไม่ซักถามหรือพูดคุยอะไรกับเธอ จนกระทั่ง เราทั้งสามได้ม้อยหลับไป เช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากตื่นนอนและทำธุระส่วนตัว ผมก็ได้ถามเรื่องราว ที่เธอฝันเมื่อคืน เธอก็ได้บอกผมว่า เธอเห็นมือเป็นจำนวนมาก โผล่ออกมาจากในน้ำที่เป็นคูเมือง พยายามจะดึงตัวของเธอลงไปในน้ำ ซึ่งมันเป็นความฝัน เหมือนที่ผมได้ฝันเห็นในคืนวันนั้น ทำให้ผมถึงกับขนลุกซู่ทันที เมื่อเธอได้บอกว่า บริเวณลานหน้าบ้าน เธอเห็นผู้คนเป็นจำนวนมาก สวมใส่ชุดนักรบโบราณ บางคน ไม่มีเสื้อ กำลังสู้รบกัน บางคนก็ขี่ม้า บางคนก็สู้กันโดยใช้ดาบเป็นอาวุธ ที่เราเคยเห็นในหนังบนพื้นดิน ผมเริ่มมีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดี และเริ่มเป็นห่วงครอบครัวของผม แต่จำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ เพราะผม เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ มีอยู่วันหนึ่ง ผมได้มีโอกาสได้นั่งคุยกับเพื่อนบ้าน ที่อาศัยอยู่ในละแวกนี้ ซึ่งมีอยู่หลายครอบครัว ทุกคนก็ไม่เคยเล่าเรื่องความฝันที่เกิดขึ้นให้ใครฟัง กระทั่ง ผมได้คุยเรื่องความฝัน ที่ผมเห็นในฝันให้เพื่อนบ้านได้ฟัง น้าจำเนียน เป็นคนหนึ่ง ได้เปรยออกมาว่า ตอนที่น้า ย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ ก็ฝันเหมือนกับเธอนั่นแหละ เออเออ ฉันก็เหมือนกัน ดี ที่คุณวิทย์ ได้มาคุยเรื่องนี้ให้ฟัง แถวนี้ มันช่างน่ากลัวเหลือเกิน เช้าวันรุ่งขึ้น ภรรยาของผมได้ตื่นนอนออกมาใส่บาตร โดยปกติ เธอจะชอบไปวัดทุกวันพระ และแถวบริเวณนี้ ก็จะมีวัดซึ่งอยู่ถัดออกไปจากหมู่บ้านไม่ไกล ทุกๆเช้า ผู้คนในหมู่บ้านก็ตื่นนอนออกมาใส่บาตรกัน ผมได้เดินออกมาเห็นเธอกำลังใส่บาตรอยู่พอดี พอพระปิดฝาบาตร แล้วให้พร พระท่าน ก็ได้เดินมาหาผมและทักว่า โยม อยู่แถวนี้ สบายดีหรือเปล่า อยู่กันให้ดีๆนะ จากนั้น ท่านก็เดินจากไป เย็นวันนั้น ผมได้คุยกับภรรยาว่า เราจะทำบุญบ้าน นี่ก็ผ่านมาหลายเดือน เธอก็เห็นด้วย ผมจึงรีบขี่รถไปวัด เพื่อติดต่อเจ้าอาวาสรวมทั้งบอกจำนวนพระที่นิมนต์ อีกสามวันต่อมา ก็มีชาวบ้านได้มาร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระที่บ้านของผม บางครอบครัว ก็นำเอาอาหาร มาร่วมถวาย รวมทั้งเครื่องสังฆทาน หลังจากพิธีทำบุญบ้านได้ผ่านพ้นไป คืนวันนั้น หมาในหมู่บ้าน ได้ส่งเสียงเห่าหอน และได้ยินเสียงหวีดร้องทั้งชายและหญิง แว่วมาตามสายลม ผมกับภรรยาสะดุ้งตื่น รวมทั้งลูกชายของผม ทุกคนในเวลานั้นมีสีหน้าตกใจ ด้วยความหวาดกลัว ภรรยาของผม ได้เดินไปที่ห้องพระ และเปิดไฟ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้น เธอก็เดินกลับมาที่ห้องนอน จนกระทั่ง เสียงของหมาที่เห่าหอนก็เงียบลง เราทั้งสามคน จึงได้ม้อยหลับไป เช้าวันนั้น หลังจากที่ชาวบ้านได้ใส่บาตรกันเรียบร้อย รวมทั้งภรรยาของผม ทั้งหมด ก็ได้เดินมาที่บ้านของผม นั่งคุยกันถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ต่างลงความเห็นว่า ทุกวันพระ ควรมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น จากนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก ทุกครอบครัวก็อยู่กันอย่างมีความสุข จนกระทั่ง ผมได้ย้ายออกมาจากหมู่บ้านแห่งนั้น และมาซื้อบ้านอยู่ในเมือง และก็อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ การทำความดี แม้ไม่มีใครชื่นชมยินดี ก็ต้องทำ เพราะความดีก็ยังคงเป็นความดีอยู่ตลอดเวลา และนี่ ก็คือ อาถรรพ์ อุทยานประวัติศาสตร์
คืนสาป